ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ขอเชิญได้นะครับ พูดก่อนเลยคุณ
อ๋อ ก็สบายดีเนาะ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຄືເກົ່າ ມານັ່ງເຝົ້າເຕົາຖ່ານ ມານັ່ງດັງໄຟ ກໍຊິມາຫຼິ້ນເພງຈາກເພງຂອງພີ່ເສກເນາະ ຊິມາຫຼິ້ນເພງສາມ ຄືວ່າແບບນ້ອງໆຄົນໄຫນຢາກຟັງເພງກໍເມັ້ນເຂົ້າມາໄດ້ ຂຽນເຂົ້າມາບອກ ຢາກເຮັດຄລິບແບບໃດກໍເມັ້ນເຂົ້າມາບອກເດີ້
โอเค
บอกชื่อช่องเพิ่นแหน่
ຊື່ຊ່ອງກໍคนธรรมดาใจสั่งมา ยานิโกเอเคพีนะ อยู่ที่ช่องยูทูบ ช่องในเพจกับพี่สอนออนไลน์นะฮะ เชิญคุณอะไรนะ คุณแท็กพูดต่อเลย
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับ ก็เชิญคุณร้องเพลงได้เลยครับ
คุณจ่อยจะมีอะไรไหม คุณจ่อย
พี่จอนครับ
ข่อยบ่มีหยังครับ ข่อยอายครับ
โอ้โห อาย
สอนออนไลน์เลยครับ
โอเค
อย่างนี้ก็ร้องเพลงช่วยกันเนาะ ทางของพี่เสกเนาะ เอาแล้วเริ่ม วัน ทู
ตั้งใจฟังให้ดีเนาะทุกคน
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ ฝันละเมอภาพเธอก็หลอนทุกคืน หลับลงเข้าใจ
สายร้อนเนาะนี่
ยอมตื่น
ไอ้เย็ดเป็ด ไอ้เหี้ยบ้องหมูได้
ไกลฟ้าไกล ก็ได้แต่ฟ้ารอมลง ก็ลงคืนซบเลยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอทีไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัว ฉันกลัว กลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่ เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน โซโล่มา
อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าเนาะพี่น้อง ซ้ำใจที่เตาถ่านเนาะ
อันนี้ก็อุปกรณ์ตักน้ำกินเนาะ
อันนี้สายตึงเนาะทุกคน ไม่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ กระปุกตักน้ำเพิ่นว่า
เดินเข้าไปก็บอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้เย่
เอากล้อง กล้องเป็นหยังมา อ๋อ ได้แล้ว
โลกนี้ก็สดใส ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร ก็เข้าใจสักคน ก็เพลงสุดท้ายก็ได้จบลงไปแล้ว คุณแท็กมีอะไรพูดอีกไหม
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เพลงก็ได้เป็นจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็วันนี้ก็มันปีใหม่ใช่ไหม
โอเคครับ ปีใหม่ครับ
ปีใหม่วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะมากมายนะ จังหวะนี้ก็ขอให้คนคิดอะไรก็ทำความสำเร็จทุกคนนะ
อ้าว
คนไหนที่ว่ายังหาแฟนไม่ได้ก็ขอให้มีแฟนของเขา ถ้าคนไหนที่มีแฟนแล้วขอให้เลิกกัน
โอ้โหครับ คำคมบาดใจ
คำนี้บาดใจมากครับ ติดตามพี่ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปนะฮะ วันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะ
ก่อนจะไปผมขอพูดคำคมอีกคำหนึ่งนะครับ ขนาดใบไม้ยังมีหลายแฉก แต่ก็ไม่แปลกที่เธอหลายใจ เย็ดโด้ คำคมบาดใจ